สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าขาโปร 9.9 นะคะ สัปดาห์นี้หรือว่าเดือนนี้เราได้ไปช่วยวิสาหกิจชุมชนมา นั่นก็คือขมิ้นแล้วเราได้ผลิตภัณฑ์จากขมิ้นมาหลายอย่างเลย วันนี้เราจะมาไลฟ์ขายกันนะคะ ซึ่งเรามีคู่มือในการใช้หรือว่าความปลอดภัยและเรายังได้ เกียรติบัตรแบบมาตรฐานอย.ฐานนิยมนี่จ้า ผลิตภัณฑ์วันนี้นั่นก็คือ
สบู่จากขมิ้นชันและมะขามเปียก
เบิง ใช่จ้า ข้างในนี้ประกอบไปด้วยขมิ้นชันมะขามเปียกและน้ำผึ้ง ถ้าทุกคนเอาไปใช้ ขมิ้นมีสารโคคิวมิน สามารถช่วยลดการอักเสบและทำให้ผิวกระจ่างใสส่วนมะขามเปียก ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำความสะอาดอย่างอ่อนโยน และมีน้ำผึ้งช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิว เนียนวาว
นี่นะสารเคอร์คิวมินหนึ่งช่วยรักษาการอักเสบของสิวไม่ว่าใครจะเป็นสิวที่หลังก็สามารถช่วยลดอาการการอักเสบของสิวและยังมีมะขามเปียกที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยแดงไม่มีไปเลยกันจ้า
ส่วนผสมหรือวิธีใช้เราก็มีไว้ข้างขวดแล้วนะจ๊ะ มีคำเตือนห้ามใช้กับหน้านะคะ สามารถใช้ได้แค่ร่างกายค่ะ วิธีใช้นะคะทุกคน อาบน้ำแล้วเอาใยบัวไปจุ่มน้ำแล้วกดสบู่ลงไปแล้วถูไว้ทั่วร่างกาย เพื่อที่จะทำความสะอาด ผิวเราก็จะสะอาดแล้วบำรุงไปด้วยสมุนไพรทั้งหลายเหล่านี้
ส่วนโปร 9.9 นี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ สบู่ขมิ้นชันในปริมาณ 450 มิลลิลิตร ราคา 159 บาท 159 บาท
59 บาทแต่ถ้าซื้อ 2 ขวดเราก็จะแถมขวดนี้ไปเป็นเซตคู่ ซื้อหนึ่งจะได้แค่1ขวด 159 บาท แต่ถ้าซื้อ2ขวด ชุดนี้ค่ะ เราก็จะแถมขวดนี้ไปอีก1ขวด ลูกค้าก็จะคุ้มกว่าค่ะ
ว้าวว้าวว้าวกันไปเลย ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดสั่งเลยนะ
กดนะคะรีบกดรีบกดค่ะ กดตะกร้าจ้ากดตะกร้าจ้าชำระเงินด้วยจ้า ติ้ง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 จ้าคุณลูกค้า
เรามีใบรับรองนะทุกคน
นี่จ้านี่จ้าวิธีการใช้วิธีการผลิตนะจ้าอยู่ในนี้เลยจ้า สามารถตรวจได้จ้า โอ้ยอดคนดูเยอะแล้ว โอเค ไหลมาค่ะลูกค้าไหลมาค่ะ
เอากดกันสั่งเลยนะ ตอนนี้เหลือไม่กี่ขวดแล้วค่ะ
โอ้ย จะหมดแล้วค่ะ ในโกดังจะหมดแล้วนะคะ ดีใจมากค่ะคุณลูกค้า
2 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
2 ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ
หมดแล้วจ้า ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆที่ช่วยมาอุดหนุนวันนี้ พวกเราขอลาไปก่อนไว้เจอกันโปรหน้ามีโปรอะไรดีๆ
บ๊ายบา ย
เราจะมาเสนอให้นะจ๊ะ บ๊ายบาย ติ๊งติ๊งติ๊ง